สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของการแปลง ER ให้เป็นตารางนะครับ ตาราง relation ซึ่งอาจประกอบด้วยนะครับงานต่างๆที่อยู่ใน ER หลังจากที่เราได้ทำการออกแบบฐานข้อมูลจนถึงขั้นวาดรูป ER แล้วนะครับ เราจำเป็นจะต้องทำให้มันอยู่ในรูปของตารางนะครับ ก็คือการแปลงมันจะมีวิธีการแปลงอยู่ง่ายๆดังนี้นะครับหนึ่งนะครับให้แปลง entity ที่เป็นประกอบด้วย attribute ปกตินะครับ attribute ปกติก็คือ attribute ที่เรารู้จักกันทั่วๆไปนะครับ ยกตัวอย่างนี้นะครับ วิชาเป็น entity ที่มีสาม attribute คือมีรหัสวิชา ชื่อวิชาจำนวนหน่วยกิต เวลาเราแปลงเป็นตารางนะครับ เราจะนำ entity ให้เป็นชื่อตาราง แล้วก็ attribute ทั้งสามให้เป็น field อยู่ในหัวตารางนะครับสองเราดูใน ER ของเราว่ามี attribute ที่เป็นชนิดกลุ่มหรือไม่นะครับ ถ้าไม่มีก็ข้ามขั้นตอนนี้ไป แต่ถ้ามียกตัวอย่างนะครับ มี attribute อยู่ชุดหนึ่งที่ชื่อว่าที่อยู่นะครับ เป็นกลุ่มสามารถแยกออกนะครับ เป็นบ้านเลขที่ถนนตำบลอำเภอจังหวัด ถ้าเราแปลงเป็นตารางนะครับ เราจะนำนะครับรายละเอียดของกลุ่มนั้นใส่ลงไปนะครับ แต่เราจะไม่นำชื่อกลุ่มลงไปนะครับ ในตัวอย่างนะครับ ชื่อกลุ่มก็คือที่อยู่ เราจะไม่เอาคำว่าที่อยู่ใส่ลงไป สาเหตุเพราะว่าถ้าเราใส่ลงไปตอนที่เราป้อนข้อมูล มันจะกลายเป็น field ซ้ำซ้อนนะครับ เราตัดออกไปนะครับสามแปลง ER ที่มีความสัมพันธ์นะครับ ซึ่งความสัมพันธ์มีอยู่สามแบบนะครับ ก็เป็นแบบหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งต่อ M แล้วก็ M M M นะครับ มาดูแบบที่หนึ่งก่อน หนึ่งต่อหนึ่ง การแปลงนะครับ ความสัมพันธ์ เราจะนำรหัสนะครับของฝั่งใดไปใส่ฝั่งใดก็ได้ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับ ยกตัวอย่างมี entity รถยนต์นะครับ แล้วก็มี entity ทะเบียนนะครับ ซึ่งเวลาใช้งานนะครับ เราอาจจะมองที่ตารางรถยนต์นะครับ ว่ามีทะเบียนอะไรบ้างนะครับ หรือเราอาจจะมองที่ตารางทะเบียนว่ามีรถยนต์อะไรบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับ ทั่วๆไปเรามักจะดูที่ตารางรถยนต์นะครับ เราก็นำนะครับ รหัสของฝั่งทะเบียนรถมาใส่ในรถยนต์นะครับ หรือบางที่นะครับ อย่างเช่น leasing นะครับเขาจำนำทะเบียนรถนะครับ เราจะไม่ได้เอารถไปไว้ เขาจะมองที่สมุดจดทะเบียนเป็นหลักนะครับ เขาก็จะนำรหัสของรถยนต์เนี่ยไปใส่ในตารางของสมุดจดทะเบียน เพราะฉะนั้นถ้าดูที่สมุดจดทะเบียนจะรู้ว่า นะครับ ทะเบียนเลขนี้หมายเลขเครื่องคืออะไรนะครับ อ้างอิงคืออะไรนะครับ สรุปนะครับ การแปลง ความสัมพันธ์แบบหนึ่งต่อหนึ่งจะนำฝั่งใดนะครับ นำ primary key หรือว่า คีย์หลักของตารางใดไปใส่อีกตารางหนึ่งก็ได้นะครับ ใส่เพียงแค่ตารางเดียว ข้อหกนะครับ การแปลงความสัมพันธ์แบบหนึ่งต่อกลุ่ม นะครับ การแปลงความสัมพันธ์แบบหนึ่งต่อกลุ่มเนี่ยมีอยู่วิธีเดียวก็คือนำรหัสของฝั่งหนึ่งไปใส่ฝั่ง M นะครับ ตัวอย่างนี้ ฝั่งหนึ่งเป็นแผนกนะครับ ฝั่ง M เป็นพนักงาน เราจะนำรหัสของแผนกไปใส่ไว้ในตารางของ พนักงานนะครับ ซึ่งการนำรหัสของอีกฝั่งหนึ่งไปใส่อีกฝั่งหนึ่งน่ะเรานิยมวางไว้ข้างท้ายสุดของตารางที่เราเอาไปใส่ นะครับ มันจะเป็น foreign key นะครับ เราเขียนตัวย่อคือ เอฟ เค นะครับ เราจะไม่พิจารณาอะไรมากนะครับ พิจารณาจากเอาฝั่งหนึ่งไปใส่ฝั่ง M แค่นั้นนะครับ ข้อเจ็ดนะครับ การแปลงความสัมพันธ์แบบ เอ็ม เอ็น นะครับ ความสัมพันธ์แบบ เอ็ม เอ็น ที่เรามักพบเจอนะครับ อย่างเช่นการลงทะเบียนเรียนนะครับ ตารางลงทะเบียนเรียน การซื้อสินค้า ตารางซื้อสินค้านะครับ รวมทั้งตารางขายสินค้านะครับ เป็นความสัมพันธ์แบบ เอ็ม เอ็น นะครับ เราจำเป็นจะต้อง นะครับ เปลี่ยนความสัมพันธ์ เอ็ม เอ็น นี้ให้เป็นหนึ่งต่อ M นะครับ อันนั้นหมายความว่ามันจะเกิดตารางใหม่นะครับ ยกตัวอย่างนี้ นักศึกษาลงทะเบียนเรียนวิชา ไอ้คำว่าลงทะเบียนเรียนนี้นะครับ เป็น ความสัมพันธ์นะครับ เราจะต้องแปลงให้เป็นตารางใหม่ นะครับ ถามว่าแปลงเป็นตารางใหม่แล้วมันจะมีข้อมูลอะไรบ้าง ข้อมูลนะครับที่เราใส่ลงไป มันเป็นเหตุการณ์นะครับ เราจะใส่ ข้อมูลที่เป็น วันเดือนปีเวลา นะครับ สามารถใส่ลงไปได้ เรากำหนดสามารถกำหนด attribute ที่จำเป็นใช้งานได้นะครับ แล้วมีคีย์ไหมคีย์มาจากทั้งสองฝั่งนะครับ ก็คือฝั่งที่มันเชื่อมข้างซ้ายข้างขวานะครับนำมาเป็นคีย์ของมันนะครับ พอเราแปลงเสร็จปุ๊บนะครับ ตารางที่อยู่ข้างซ้ายก็มีเท่าที่มันมีตารางอยู่ทางขวามีเท่าที่มันมีแต่ตารางใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับนำรหัสของสองฝั่งมาเป็นรหัสของตัวเองนะครับสังเกตตรงนี้จะมีรหัสนักศึกษาและก็รหัสวิชาอยู่ในตารางลงทะเบียนนะครับเราจะนำมาไว้ข้างหน้า เมื่อ ตารางใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับนำรหัสของตารางอื่นมาใส่นะครับมันก็จะทำหน้าที่สองหน้าที่ก็คือหนึ่งเป็น รหัสหลักด้วยนะครับก็คือ พี เค แล้วก็เป็น foreign key ด้วยนะครับคือรหัสที่อ้างอิงถึงตารางอื่นนะครับทำสองหน้าที่เลย งานที่ให้ทำนะครับจาก ER นี้ให้แปลงเป็นตารางนะครับ